วันนี้ดิม จะมาเล่า ถึงเรื่องต้นฟักข้าวกันสักหน่อย นี่ไงต้นฟักข้าวของดิม ต้นเนี้ยดิมไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอก คือดิมอ่ะ <laughs> ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับฟักข้าวใช่ไหม แล้วดิมก็มันมีเมล็ดของฟักข้าวอ่ะ แล้วมันก็ตกลงไปตรงพื้นที่บริเวณเนี้ย ที่มันอยู่ใกล้ๆกับ ครัวเนาะ <laughs> ของดิมเอง แล้วเขาก็ขึ้นมา ขึ้นเองอ่ะ แล้วเขาก็โอ้โห แผ่กระจายจนไปปีนป่ายต้นไม้อื่นเนาะ จนมันใหญ่มากๆเลยอะ แล้วก็มีติดผลดกมากๆเลยนะ แต่ละรอบ เนี่ยดิมสามารถที่จะนำผลเขามาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มากมายเลย แต่ในช่วงปลายฤดูฝนมาแม่เขาบอกว่ามันรกเกินไปเนาะ แม่ก็สั่งประหารชีวิต ไม่ใช่สิ แค่สั่งตัด สั่งตัดแต่งกิ่งดิมก็ ตัดเขาเลยเนาะ ตัดยอดเลยอะ ตัดแบบว่าตัดเตี้ยมากเลยอะ แต่ตอนนี้เขาแตกมาแล้ว แตกยอดมาแล้ว ดิมก็เลย เดี๋ยวคงต้องให้เขาอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวคงต้องจับยอดจับเถาเขาให้เขา เหมือนทำค้างให้เขาอะ เนี่ยเถาเขาตรงปลายเขาอยู่ตรงเนี้ย ที่มีรอยตัดอะ ตอนนี้เขาแตกยอดออกมาใหม่แล้ว อีก ไม่นานนะ เดี๋ยวเขาก็จะติดดอกติดผลเหมือนเดิม แต่อาจจะไม่ได้ผลในปริมาณเยอะเหมือนเก่าเนาะ เพราะว่าเถาเขา สั้นลงเนาะ เนี่ย อันเนี้ยโคนเขาใหญ่มากๆเลยเนาะ ฟักข้าวอ่ะ เขาเป็นพืชที่อดทนมากๆ แล้วก็มีคุณประโยชน์มาก ยอดก็สามารถกินได้นะ ผลอ่อนก็กินได้ นำมาทำอาหารกินเหมือนผักทั่วๆไปเลยอ่ะ ก็มีประโยชน์มากนะ แต่เวลาที่ปล่อยให้เขาเลื้อยไปเนี่ย เขาจะไปละลาน <laughs> เบียดเบียนต้นไม้อื่นมากๆเลยอ่ะ ก็ตอนนี้ก็ กำลังแตกยอดเนาะ ดิมก็ อยู่กับเขาเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนกันเนาะ ก็มาเล่าให้ฟังบางคนอาจจะไม่เคยเห็นต้นฟักข้าว ไม่เคยเห็นผลฟักข้าวเลยนะ ที่ดิมเอามาทำสบู่ทำเซรั่มดิมก็สกัดออกมาจากผลของเขาเนาะ จากเยื่อสีแดงๆที่หุ้มเมล็ดเขาอยู่อ่ะ ถ้าใครอยากได้เมล็ดพันธุ์ฟักข้าวไปปลูกก็บอกดิมนะ ดิมมีเยอะมากๆเลยนะ แบ่งปันนะ ปลูกง่าย ตกตรงไหนเขาก็ขึ้นตรงนั้นแหละ นะ แล้วก็ปลูกง่ายตายยาก ปลูกครั้งเดียว <laughs> ยาวเลยนะ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะ ถ้าสามารถที่จะทำค้างทำซุ้มให้เขาอยู่ได้ ให้ผลเขาห้อยลงมาก็สวยงามดีเนาะ ถ้าทำเป็นซุ้มดีๆเนี่ย เป็นไม้ประดับได้ด้วยเลยเนาะ อันนี้ก็ฟักข้าวของบ้านสวนศรีสุขดีเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรจะอวดเนาะ <laughs> ช่วงเวลาว่างๆนะ แดดร่มลมตกช่วงบ่ายๆดิมก็จะใช้เวลา มาอยู่กับ ต้นไม้ใบหญ้าแบบนี้นะ <laughs> อ่ะ แค่เนี้ยไปละ